ประกอบคอมมินิไว้ดู Netflix ในงบ 1,000 กว่าบาท สเปคมีอะไรบ้าง มาดูกัน เมนบอร์ดที่เลือกใช้เป็น LGA 1155 580 บาท CPU i3 3320 มือ 2 40 บาท ซิงค์ลมเดิมมือ 2 40 บาท แรม DDR3 4+4 200 บาท SSD 128 GB 220 บาท Power Supply Flex 200 วัตต์ 250 บาท เคส ITX 430 บาท ใครอยากประกอบตามพิกัดของอยู่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ